ဟဲလဲၤဘျီ လံသ့ လံသ့ အကိကိလံ ဝဲကမီၤ ယကိးသ့ လဲၤကိးသ့ เอาขนมมาแจกน้องครับ လဲၤကိးသ့ လဲၤကိးသ့ ไป วันนี้ขนมมาแจก လဲၤက့ၤလီၤကိးန့ၣ် က့ၤလီၤကိးန့ၣ် ဖိသၣ်ပှၤလီၤ အိၣ်ဘျုးကဖဲန့ၣ်န့ၣ် ဟါ ကိးန့ၣ်မ့ၢ်ထီၣ်လံ ซื้อขนมมาแจกน้องๆ ครับวันนี้ เมื่อกี้ไป เอา อาโก อาโก เราไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้เรียกไม่มีใครมาครับ เขากลัวครับเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ผมเรียกไม่มีใครมาเลย มีรถตู้นะ เด็ก คือคนแถวเนี้ยเขากลัวนะฮะ เวลาถ้ามีรถตู้อะ เขาจะกลัวนะครับผม คือเขากลัวแบบรถตู้เขาจะพาเขาไป အကိယၤ အကိယၤ အံၤနီၤ အကိအံၤ สวัสดีครับ အံၤ ယကိ အံၤကိလၢ ကၠီကိ ကၠီကိ ကၠီအံၤ มาเลย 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 အံၤ สวัสดีครับ ယက ယက မၤ မၤ ယက ဘိၣ်ဒီး ယ ယ ယ ครับผม ได้อยู่เลย โอเค ขอบคุณเนาะ ขอบคุณครับ นี่ มันเหลือแล้วเท่าไหร่ เหลือแล้วเท่าไหร่ โอเค โอเค อันนี้มาซิมือเนี่ย อ๋อ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผม ฮะ เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเอาตังค์ไว้ให้เขาดีกว่า
ตังค์ไม่เข้าเหรอ
เอ้ย ตังค์ ผมมี ในกระเป๋าผมมีแค่ 40 นะฮะ เดี๋ยวให้เขานะครับ นี่เนาะ น้องๆ ขอบคุณครับ เฮ้ย น้อง เฮลี่ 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 เฮียกูเลย เฮลี่ เฮลี่ เจ้าขอขนมเมื่อกี้เดี๋ยวที่กินไป มีเหลือแค่นี้ใช่ไหม เอาใหม่ครับ โอเค <coughs> นี่เรามาแจกขนมน้องๆ นะครับ อ๋อ เรียกเคียดิเด้อ ไอ้น้อง เอ้ย เยอะเลย ကဲလီၤသးနီၤ, ကဲလီၤသးန့ၣ်, เคีย อันนี้อีกสองคนนี้ รอ อีกสองคนไปไหนอ่ะ เออ น้องเขาไม่กล้ามา <coughs> เฮลี่เตอร์ เฮลี่น้องลี่ เฮลี่ เฮลี่ <coughs> เฮลี่ เฮลี่ เฮโก้ เฮโก้ โอ้ เจ้าก็เนาะ ขอบคุณครับ มา เฮลอသးနီၤ เบลอသးแค่นี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเค โอเค อ๋อ โอเค โอเค เนาะ
เรามีหมอมาครับ เรามีหมอ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ครับ